อีกหลายจังหวัดก็เผชิญกับน้ำท่วมเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานกำลังเร่งออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ น้ำป่าที่ไหลหลากมาจากคลองสวาทได้เข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ หลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ส่วนที่ตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิษฐ์มวลน้ำจากคลองชลประทานก็เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ระดับน้ำสูงเกือบหนึ่งเมตร เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหากเกิดกรณีฉุกเฉิน ที่พัทลุงค่ะ เจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เร่งอพยพชาวบ้านหมู่ สิบห้า ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมืองประมาณ สองร้อย ครัวเรือน ถูกน้ำท่วมสูงกว่า หนึ่ง เมตร สำหรับจังหวัดพัทลุงสถานการณ์น้ำท่วมกระจายเป็นวงกว้างทั้งจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ ห้า อำเภอที่ติดริมทะเลสาบ เป็นที่ลุ่มต่ำระดับน้ำค่อนข้างสูง ประกอบกับมีภาวะน้ำทะเลหนุน ทำให้หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมสูง ถนนหลายสายยานพาหนะไม่สามารถสัญจรผ่านได้เป็นการชั่วคราว ส่วนที่จังหวัดตรัง นายขจรศักดิ์เจริญโสภา ผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวบ้าน หมู่ เจ็ด ตำบลนายงใต้ หลังมีการร้องเรียนว่าบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงเป็นเวลานาน สาเหตุเกิดจากท่อระบายน้ำของกรมทางหลวงที่เชื่อมกับที่ดินของเอกชนถูกปิดปากท่อไว้ ไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วม สวนปาล์มน้ำมัน การระบายน้ำจึงเป็นไปด้วยความล่าช้าและเตรียมเชิญทุกหน่วยงานมาหารือเร่งแก้ปัญหาหลังพบว่าเกิดขึ้นในหลายจุด สำหรับจังหวัดตรังมีน้ำท่วมใน สาม อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอนายง อำเภอ